สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.75 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 75 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ 3,908 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินคันใหญ่ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.75 นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนกันยาปี 62 นะคะ รถจดทะเบียนกันยาปี 62 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ และด้านหลังคันนี้หนูจัดเป็นผานพวน เป็นผาน CMT ไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมดันไร่ไถนาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวยางสภาพสวยเดิมนะคะคันนี้ยางสวยเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะสำหรับ 75 แรงคันนี้ค่ะ กับรถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.75 ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์แน่นๆนะคะ จดทะเบียนปี 62 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผันไถ ราคาเพียง 648,000 บาทเท่านั้นนะคะ 648,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่า รถสภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์แน่นๆ แรงดีค่ะ นี่เลย ตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยแกะถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมค่ะสำหรับคันนี้ New Holland รุ่น TT 4.75 75 แรง คันใหญ่ๆ แรงเยอะๆ ราคาไม่แพงเรามีเข้าแล้วนะคะ จดทะเบียนปี 62 นะคะสำหรับคันนี้นะ รถจดทะเบียนปี 62 สภาพสวยๆ ค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดตั้งชุดใบมีดดันดีน่าไว้นะคะ ตัวนี้นะ งานดันขอให้บอกเลยนะคะ ตัวนี้นะ งานไถงานดันค่ะ พร้อมใช้นะคะ รถสภาพสวยๆ แล้วก็สมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวหนูพาดูชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้นะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 414 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย 414 ชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวเบาะนี้เลยค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ รถสภาพสวยๆ หนูลงข้างล่างนิดนึงนะ คันใหญ่นิดนึงนะคะ คันนี้นี่ค่ะ ตัวหลังคานะคะ ตัวหลังคางามๆค่ะเดี๋ยวดูช่วงท้ายกันหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ PTO ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ ไฮดรอลิกหลังสมบูรณ์ดีนะคะ ยกผานทิ้งไว้ไม่มีกระตุกนะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังเราจัดเป็นผานไถ CMT ไว้ให้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวผานก็สภาพสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นผานไถ CMT ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา แทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.75 คันนี้ จดทะเบียนปี 62 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถ ราคาเพียง 648,000 บาทเท่านั้นค่ะ 648,000 บาทเท่า นั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ